ห้าสิบ ด่านการบำเพ็ญ พระโอวาท พระพุทธจี้กง ด่านกตัญญูสูงสุด หากเจ้าคิดว่าเพียงแค่การหยิบยื่นอาหารสิ่งของเครื่องใช้ ให้ที่พักพิงแก่พ่อแม่ก็เรียกว่าได้กตัญญูแล้ว นี่เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง เพราะมันไม่ได้แตกต่างไปจากการดูแลนกกาหมาแมวที่เจ้าเลี้ยงไว้ แต่การดูแลเอาใจใส่ปรนนิบัติรับใช้พ่อแม่อย่างเอื้ออาทร เคารพรักด้วยใจที่สำนึกได้ถึงพระคุณที่ท่านเลี้ยงดูเรามาด้วยความรัก และเมตตาอันบริสุทธิ์ จึงจะเรียกว่าความกตัญญูที่แท้จริง นี่คือการสำนึกในพระคุณ แล้วอะไรคือกตเวที กตเวทีคือความรู้สึกที่ปรารถนาจะตอบแทนพระคุณพ่อแม่ พระพุทธองค์เมื่อได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ได้เสด็จไปโปรดพระบิดาให้ได้ดวงตาเห็นธรรม กระทั่งแม้พระมารดาจะได้จากโลกนี้ไปแล้ว พระองค์ก็ยังเสด็จไปเทศนาโปรดยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้ได้สำเร็จมรรคผลเช่นกัน นี่นับเป็นแบบอย่างของการตอบแทนพระคุณที่ศิษย์ทั้งหลายพึงเจริญรอยตาม ด่านพี่น้องปรองดอง สิ่งล้ำค่าที่สุดในความเป็นพี่น้องคืออะไร คือความปรองดองกันใช่ไหม แต่น่าเสียดายที่ความรักใคร่ปรองดองนี้ได้สูญหายไปแล้ว ปัจจุบันเห็นแต่พี่น้องทะเลาะวิวาทกัน พ่อแม่ทิ้งทรัพย์สินมรดกไว้ให้เพื่อพวกเจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้นในภายภาคหน้า ดังนั้นจึงยอมทุ่มเทเหนื่อยยากมาทั้งชีวิต เพื่อให้ลูกหลานไม่ต้องลำบากอีกต่อไป แต่คนในปัจจุบันไม่เข้าใจแข่งแย่งกันในหมู่พี่น้อง ทำให้ครอบครัวแตกแยก เห็นแล้วน่าเวทนาจริงๆ เคยคิดบ้างไหมว่า เจ้ามาสถานธรรม ทำไมพี่น้องจึงต่อต้าน เป็นเพราะว่าสิ่งที่เจ้าทำลงไปนั้นยังไม่ดีพอ แต่พวกเจ้าก็มักจะคิดว่าพี่น้องของเราไม่เข้าใจธรรมะ จึงไม่สนใจพวกเขาใช่หรือไม่ แล้วทำไมพวกเขาจึงต่อต้านการมาสถานธรรมของพวกเจ้าด้วย เจ้าต้องคิดดูให้ดี ทุกเรื่องราวย่อมจะมีสาเหตุ แม้ว่าเจ้าจะรู้ว่าธรรมะนี้ดี คิดจะฉุดช่วยพวกเขา แต่การกระทำของเจ้าทำให้พวกเขารู้สึกเห็นแต่ความบกพร่อง นั่นเป็นปัญหาของตัวเจ้าเอง ไม่ใช่ปัญหาของเขา แม้ว่าเจ้าจะมีใจรักที่จะช่วยงานฟ้าปลกโปรดเวไนย แต่กลับทอดทิ้งญาติพี่น้องของตัวเอง ทำเช่นนี้ถูกต้องแล้วหรือ ดังนั้นพวกเจ้าจะต้องสานความสัมพันธ์ เมื่อถึงเทศกาลต่างๆก็โทรศัพท์ถามไถ่ทุกสุข ส่งของขวัญแทนความคิดถึง หรือกลับไปเยี่ยมเยียนสนทนาธรรมกับเขาบ้าง ให้พวกเขาค่อยๆเปิดใจยอมรับเจ้าเข้าใจไหม ด่านมนุษยธรรม การที่เป็นคนที่สมบูรณ์จะต้องมีมนุษยธรรม ทั้งด้านกายวาจาใจ มนุษย์นั้นมักใช้วาจาเป็นอาวุธคอยทิ่มแทงทำร้ายผู้อื่น ซึ่งอาวุธชนิดนี้บางครั้งร้ายแรงกว่าการทำให้เลือดตกยางออก ถ้าเราพูดอะไรโดยที่ไม่ระวัง คนอื่นอาจเดือดร้อน เสียใจ ทุกข์ใจ เจ็บปวดใจ เพราะฉะนั้นมนุษย์นั้นชอบฟังคำหวานๆไพเราะเสนาะหู ไม่ชอบฟังความจริงซึ่งทำร้ายจิตใจ นี่เป็นนิสัยของมนุษย์ แล้วศิษย์ของอาจารย์อยากจะฟังคำหวานหูมากกว่าการถูกต่อว่าใช่ไหม ถ้าเราพูดไม่ดีก็เหมือนผีนรกมาพูด ถ้าเราพูดดีก็เหมือนเซียนมาพูด ใช่หรือเปล่า อันนี้เราทำได้ไหม แม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นเซียน ยังไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็สามารถพาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นลงมาอยู่กับเราได้ด้วยการพูดสิ่งที่ดี และทำสิ่งที่ดี ด่านบำเพ็ญตน อยากจะทำดีก็ต้องเริ่มที่ตัวเรา อย่าเป็นคนสามวันดีสี่วันไข้ วันนี้อยากเริ่ม พรุ่งนี้ไม่เอาแล้ว เพราะเหนื่อยเหลือเกินกับการเป็นคนดี ตอนนี้มีคนมากมายในสังคมเป็นคนไม่ดี เราดีคนเดียวจนเหนื่อย เอาไว้รอจนวันหน้าสังคมส่วนใหญ่เป็นคนดี ถ้าอยากให้คนทำชั่วเหนื่อย เราก็ต้องทำความดี ตอนนี้มีเราคนเดียวก่อน ถ้ามีคนดีมากมายแล้ว คนชั่วคนเดียวจะเหนื่อยเอง บางครั้งการจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นด้วยคำพูดเพียงสองสามคำทำได้ไหม เราต้องเปลี่ยนคนอื่นด้วยการทำในสิ่งที่ดี เราเป็นคนดีจนได้ผลแล้ว คนอื่นจึงอยากเป็นคนดีตามเรา เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้คนอื่นเปลี่ยนแปลง ต้องเปลี่ยนแปลงตนเอง ต้องรู้จักที่จะใช้ปัญญาแยกแยะว่า เรานั้นมีความสามารถเพียงพอจะเปลี่ยนเขาหรือไม่ ด่านบุคลากรฟ้า บุคลากรฟ้าต้องใช้ใจฟ้ามาดำเนินชีวิต ใจฟ้าคือรักเมตตาอภัยใจกว้าง ไม่กีดกันแบ่งแยกเขาเรา ใจฟ้าคือเสมอภาคยุติธรรม ไม่เห็นแก่ตัว มีใจเช่นนี้ในชีวิตจะลดลง ซึ่งปัญหาความบาดหมางใช้ใจเช่นนี้ ทุกสถานธรรมจะสมานรักสามัคคี ผลักดันงานธรรมกิจได้ หวังว่าบุคลากรทุกคนเมื่อได้รับพระคุณฟ้าปกปักอุ้มชูในการนี้แล้ว จะบังเกิดจิตสำนึกรู้ เคารพยำเกรงในมหาปณิธานที่ตั้งไว้ หนึ่งชาติบำเพ็ญทุ่มเทสุดใจ สุดแรงกายแรงใจสุดความสามารถ หนึ่งชาตินี้จะไม่สูญเปล่า บุคลากรฟ้าขาดมิได้คือจิตสำนึกคุณ รู้ตอบแทนคุณ พระคุณฟ้า พระคุณบรรพจารย์ อาวุโส สหายธรรม ทุกคนล้วนมีส่วนร่วมในการส่งเสริม จากไม่รู้จนรู้เข้าใจ จากไม่เป็นจนชำนาญได้ จากไม่มีจนมีในวันนี้ จึงต้องมิลืมอินสุยชือเอียน ไม่ลืมต้นราก ไม่ลืมต้นสายที่มาของตน บุคลากรฟ้าขาดมิได้คือเคารพบรรพจารย์เทิดทูนธรรมะ เหนือชีวิตตนรู้เคารพตน เคารพปณิธาน เคารพคุณธรรมจึงไม่พลั้งทำผิด เคารพผู้อื่น เคารพเมธี เคารพผู้สูงวัย ไม่ถือตนว่าเก่งกาจ บุคลากรฟ้าขาดมิได้คือมโนธรรมจงรักซื่อสัตย์จริงใจ พิทักษ์อาณาจักรธรรม พิทักษ์พระองค์การฟ้า ปกป้องอาวุโสและดูแลสถานธรรมที่ก้าวตามมา บุคลากรฟ้า แม้ภาระหน้าที่จะหนักหน่วงและยิ่งใหญ่ แม้หนทางจะยาวไกล แต่อาศัยพลังแห่งศรัทธาปณิธานนี้ ย่อมไปถึงความสำเร็จในจุดหมายอย่างแน่นอน ขอเพียงแต่ไม่ลืมจิตเดิม ไม่ลืมศรัทธาแรกเริ่มอันบริสุทธิ์ดีงาม ไม่ลืมปณิธานความมุ่งมั่นที่ตั้งไว้ ไม่ลืมความเมตตาของอาวุโสที่ผลักดันส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง ไม่ลืมพระคุณฟ้า พระคุณอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ช่วยเกื้อหนุนดลบันดาลให้สำเร็จผล ก็จะไม่ลืมตนเอง ไม่ลืมใจธรรม ไม่ลืมการบำเพ็ญเช่นกัน ด่านภาพลักษณ์ผู้บำเพ็ญ การแสดงออกของแต่ละคนจะแสดงออกซึ่งจิตศรัทธาของคนคนนั้น คนบำเพ็ญธรรมมีคำพูดที่ต้องพูดบ่อยๆก็คือ ขอบคุณ ขอโทษ ไม่ต้องเกรงใจ สวัสดี ไม่เป็นไร คำพูดเหล่านี้ศิษย์ของอาจารย์ควรจะพูดบ่อยๆ การขอบคุณไม่ใช่เป็นการยกยอปอปั้น แต่เป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนออกมา การขอโทษก็เพื่อแสดงความจริงใจที่เราทำผิดไป การบำเพ็ญหากเราไม่ถดถอย หรือไม่หยุดเดิน ก็จะสามารถก้าวถึงจุดหมายได้ แต่หากเราหยุดเดินหรือถอยหลังกลับ เราจะก้าวถึงจุดหมายได้อย่างไร เราต้องกำหนดจิตใจที่ตั้งมั่นให้กับตัวเอง ล้มบ้างลุกบ้างก็ยังดี ดีกว่าไม่ขยับหรือดีกว่าหันหลังกลับ ไปเลยในโลกนี้ ไม่มีทางตันเลยมีแต่ทางออกทั้งสิ้น ถ้าเรามีดวงตาแห่งธรรม เราก็จะพบทางออกทุกช่องทาง ด่านจิตเคารพ จิตเคารพก่อเกิดซึ่งความงามแบบอย่างอริยา เคารพตน เคารพจิตญาณอันศักดิ์สิทธิ์ภายในตน เคารพตนจะไม่ปล่อยตนให้เสื่อมต่ำ เคารพตนจะไม่ดูดายในการพัฒนาตน เคารพตนจะไม่มองข้ามแม้สิ่งเล็กน้อยในชีวิต ทุกคนล้วนมีคุณค่า ทุกหน้าที่ล้วนสำคัญ ขอเพียงมีใจอุทิศสละตนออกมาช่วยงานฟ้า ย่อมจักได้รับความเมตตาจากฟ้า ขอเพียงแต่ตั้งใจเต็มที่ ทำด้วยความเคารพในทุกงาน เคารพในทุกสถาน เคารพในตนเอง เคารพต่อผู้อื่น ทุกสิ่งอย่างย่อมทำออกมาได้ดี อย่ามองข้ามความจริงนี้ อย่าดูเบาใจของตน ด่านจริงใจ บำเพ็ญธรรมอย่างแท้จริงง่ายๆมีแค่สองคำนั่นคือจริงใจ ปัจจุบันนี้มนุษย์ขาดแคลนความจริงใจต่อกัน สวมหน้ากากเข้าหากัน ชีวิตมีคุณค่าเพราะความซื่อตรงจริงใจ แต่หากไม่จริงใจไม่ซื่อตรง ไม่มีความเมตตา แท้จริงต่อผู้อื่น ชีวิตของเราก็มีคุณค่าที่ไม่เต็ม อาจารย์อยากให้ศิษย์นั้นบำเพ็ญธรรมเป็นคนดีแบบคนดีแท้ๆ ไม่ใช่เป็นคนดีชนิดที่เปลือกนอกดูดี คนไม่ดีที่ทำตนเหมือนคนดีแสดงกริยามารยาทเหมือนคนดีนั้น น่ากลัวยิ่งกว่าคนไม่ดีที่จงใจทำไม่ดีนั้นอีก เพราะว่าการเป็นการสวมหน้ากาก บำเพ็ญธรรมไม่สวมหน้ากาก ทำได้เท่าไหนก็เท่านั้น ทำอะไรได้ก็ทำสิ่งนั้น ทำไม่ได้ก็คงสักครั้งหนึ่ง แล้วก็บอกว่าทำไม่ได้ โปรดช่วยชี้แนะด้วย ผู้อื่น อยู่กับผู้อื่นต้องมีความจริงใจ ต้องรู้จักเอาใจจริงไปต้อนรับเขา ทำอย่างนี้จึงเป็นผู้ที่ไม่มีศัตรู ด่านเสียสละ ความสุขในชีวิตมนุษย์มีมากมาย แต่ความสุขที่ไม่สิ้นสุดนั้นมีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือการเสียสละตนเองเพื่อคนทั้งหลาย และก็มีสิ่งนี้เท่านั้นเองที่เราจะได้รับความสุข อันไม่มีที่สิ้นสุด ก็เหมือนกับพระอาจารย์ในครั้งก่อนสวมจีวรขาดขาดรองเท้าขาดขาด เก้าอี้ที่นั่งก็คือก้อนหิน ที่นอนก็คือใต้ร่มไม้ แต่ความสุขในท่ามกลางนั้น ย่อมเป็นความสง่าอย่างล้ำลึก เป็นความสมถะ จิตหนึ่งใจเดียวที่เอาเวไนยเป็นเป้าหมายในการทำงาน ตั้งมั่นอยู่กับฟ้าดิน หากศิษย์ทำงานแทนเบื้องบน สิ่งที่ศิษย์จะได้รับในวันข้างหน้าจะได้เกินกว่าที่เราคาดหมาย ทุกๆคนล้วนไม่ธรรมดา อย่าดูถูกตนเอง ทุกคนล้วนมาตามปณิธาน ก็จะต้องเจริญปณิธานและบรรลุกลับไป พุทธอริยเจ้ามากมายกำลังรอการกลับสู่อริยฐานะเดิมของเราอยู่ ด่านความมุ่งมั่น การกระทำการใดๆควรต้องกำหนดความมุ่งมั่น หากไม่กำหนดความมุ่งมั่น การงานนั้นๆก็ยากที่จะสำเร็จได้ การกำหนดความมุ่งมั่น ลิขิตคุณงามความเป็นคน พึงควรมีพร้อมในคน ผู้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ เกิดเป็นคนควรต้องลิขิตคุณงามของความเป็นคน หากไม่ลิขิตคุณงามก็จะขาดซึ่งความเคารพนบนอบจากผู้คน ทำการใหญ่พึงกำหนดความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนที่สมบูรณ์ต้องลิขิตคุณงามระดับสูง กำหนดความมุ่งมั่นที่จะฝ่าเกลียวคลื่นในทะเลทุกข์อันบ้าคลั่ง ย่อมก่อเกิดปัญญาและอุดมการณ์ ความมุ่งมั่นจึงควรยิ่งใหญ่เทียมฟ้า คุณงามนั้นจึงสูงส่งดังเช่นกษัตริย์เหยา ผู้ทรงคุณธรรม สำหรับในคุณประโยชน์ที่สูงส่งคือสำเร็จสมบูรณ์ในความเป็นคนผู้ยิ่งใหญ่ การปลูกฝังคุณธรรมคือสำเร็จสมบูรณ์ในความเป็นอริยปราชญ์ การใดๆอันได้กระทำลงไปตามที่ได้กำหนดแล้วไซร้ จึงไม่ต้องละอายแก่ใจที่เกิดอายกายเจ็ดฟุต หากปฏิบัติตนได้เช่นนี้แล้วจึงมิผิดต่อบารมีคุณแห่งฟ้าเบื้องบน สัตว์เดรัจฉานไร้ซึ่งความมุ่งมั่น ไร้ซึ่งคุณงาม มีเพียงอารมณ์และการใช้กำลังต่อสู้ เพราะอารมณ์ดุร้ายของมัน มันจึงถูกมนุษย์ควบคุมบังคับ เพราะความหยาบช้าป่าเถื่อนของมัน มันจึงถูกมนุษย์กำราบคุมขัง คุณค่าของคนอยู่ที่คุณภาพของจิต ความสูงส่งของคนอยู่ที่คุณงามความเป็นคน คนที่แตกต่างกับสัตว์เดรัจฉานมีไม่มากนัก หากพ้นจากจิตภาพคุณงามความเป็นคนแล้ว คนก็ไม่แตกต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน หากคุณค่าและความสูงส่งเสื่อมสูญหมดสิ้นไป คนก็เป็นเพียงแค่ซากศพที่เดินได้ เป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานที่แต่งกายเป็นคน เช่นนี้จะนับเป็นสัตว์ประเสริฐได้อย่างไร